方ねえな。
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับมิกอีกแล้วเนาะกับในเกม White Cat Project นั่นเองเนาะวันนี้ก็อยู่กับการเปิดกาชาตู้ใหม่นั่นเองเนาะก็ส่วนของตู้ใหม่เนาะที่ผมจะมานะครับเปิดในคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นตู้ธีมแนวเจ้าสาวทั้งสามคนนั่นเองนะครับนำทีมโดย
仕方ねえな。
ชาลอตนั่นเองนะครับซึ่งชาลอตเนี่ยก็จะเป็นสายแซ่เนาะนะครับเป็นธาตุไฟนะครับนะก็จะเป็นเจ้าสาวนั่นเองเนาะนะครับอ่ะแล้วก็ส่วนของตัวละครถัดไปก็คือจะเป็นเมลาลูก้านั่นเองนะครับก็จะเป็นสายคาถาเนาะเป็นธาตุมืดนั่นเองนะครับเป็นตัวละครที่ผมชอบที่สุดแล้วนะครับนะสำหรับตัวนี้นะครับผมนะเพราะว่าเจ๊แกเพราะว่าน้องแกเนี่ยเป็นเจ้าสาวที่แบบว่าเลิศหรูที่สุดแล้วนะครับนะคือผมแบบแบบว่าแบบคือผมชอบมากเลยนะครับนะสำหรับตัวละครนี้เนาะนะครับก็ส่วนของตัวละครสุดท้ายเนี่ยก็คือจะเป็นฟางนั่นเองนะครับซึ่งน้องฟางเนี่ยก็จะเป็นสายดาบเดี่ยวเนาะเป็นธาตุน้ำนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือสามตัวละครใหม่นั่นเองเนาะนะครับสำหรับตู้นี้นั่นเองนะครับอ่ะก็ส่วนของเพชรนะครับที่ผมมีนะครับในรอบนี้เนี่ยก็คือจะมี สองพันห้าร้อย นะครับก็เปิดเหมือนเดิมเนาะก็คือจะเปิด สองพันสองร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมนะครับนะเพราะว่าต้องเก็บเพชรไว้เปิดตู้หน้าๆอีกเนาะนะครับอ่าโอเคก็เอ่อก่อนที่เราจะไปเปิดนะครับตรงนี้ก็ส่วนของตู้ collaboration ก็ยังอยู่นะครับนะสำหรับการ collaboration กับมิกูนั่นเองเนาะ อ่าก็คือจะเป็นตู้นี้นั่นเองนะครับใครที่ยังไม่เปิดหรือว่าใครที่ยังไม่เข้ามาเล่นนะครับก็สามารถเข้ามาเล่นได้แล้วนะครับนะสำหรับตอนนี้ก็ส่วนของตู้ collaboration เนี่ยก็คือจะหมดวันที่ ยี่สิบสามครับเดือนนี้นั่นเองเนาะนะครับก็เหลือเวลาอีก หลายวันอยู่นะนะครับใครที่ยังไม่ได้มาเปิดนะครับก็สามารถมาเปิดได้แล้วเปิดครั้งแรกนะครับโดยการเปิดสิบครั้งเนี่ยก็จะลดราคาอยู่ที่ห้าสิบเม็ดนะครับก็เหลือแค่สองร้อยเม็ดนั่นเองเนาะนะครับนะท่านผู้ชมครับนะโอเคเนาะอันนี้คือส่วนของตู้ collaboration นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่าเนาะก็ก่อนที่เราจะไปเปิดนะครับก็ตอนนี้เนี่ยคือผมเปิดไปแล้วนะครับทั้งหมดหนึ่ง step ด้วยกันนะครับถามว่าได้ตัวอะไรบ้างใช่ไหมไม่ได้อะไรเลยนะครับนะก็เกลือไปเนาะนะครับนะสำหรับ step แรกนะครับอ่ะก่อนที่เราจะไปเสียเพชรนะครับผมมีของฟรีอยู่นะครับอ่ะก็คือจะเป็นของฟรีอันนี้อ่ามีของฟรีอันนี้อยู่นะครับก็ของฟรีอันนี้เนี่ยก็สามารถหาได้จากดูโฆษณานะครับตรงนี้นั่นเองเนาะ นั่นเองเนาะนะครับนะโอเคเนาะนะครับผมอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดของฟรีกันเลยดีกว่าเนาะนะครับก็ของฟรีอันนี้เนี่ยก็อย่างที่ผมบอกไปเนาะว่ามันจะไม่การันตีตัวใหม่นะแต่ว่าตัวในส่วนของตู้นี้เนี่ยมันเป็นตัวห้าดาวหมดเลยนะโอเคเนาะนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ โอเคไป อ่าเราจะได้ตัวใหม่เลยไหมน่าแต่คิดว่าน่าจะไม่ได้นะครับเพราะว่าส่งของตู้นี้เนี่ยคือมันเอ่อค่อนข้างที่จะเกลืออยู่แล้วนะครับ อ่า
行きます。
ฮะ ตัวอะไรอ่ะ โอ้ลง ลงมาอย่างช้าๆด้วย
エミリルです。またまた賢くなりました。
อ่า นะครับ ก็ได้ตัวใหม่มาเฉยเลยนะครับ อ่าก็ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่ต้องบอกว่าอ่ามาค่อนข้างที่จะหลายปีแล้วแหละนะครับนะสำหรับตัวนี้เนาะนะครับซึ่งอ่าเป็นตัวที่อ่าเป็นสายธนูเนาะเป็นธาตุมืดนะครับอือฮึก็ stat ก็ถามว่าโอเคไหมก็ไม่รู้สิเนาะนะครับอ่ะ
仕方ねえ。
อ่ะนะครับอันนี้คือส่วนของอ่าตู้ฟรีนั่นเองเนาะอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปเสียเพชรกันเลยดีกว่านะครับก็นะอย่างที่บอกก็แหละว่าเกมนี้เนี่ยต้องการให้เราเสียเพชรอย่างมากนะครับนะท่านผู้ชมอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดส่วนของตู้ใหม่กันเลยดีกว่านะครับคือผมอ่ะชอบแบบไอ้นี่มากเลยอ่ะ
仕方ねえな。
บี เอ็ม จี มากเลยอ่ะนะครับอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่าเนาะ ไปเปิดแค่สอง สองพันสองร้อยห้าสิบเมตรพอนะครับโอ้โห จริงอ่ะเปิดมาก็ตอนเช้าเลยเนาะโหโคตรแย่เลยอ่าโอเคนะครับอ่ากดข้ามเลยนะครับ
私に任せろ。
อืม <laughs> เปิดมาก็ตอนเช้าเลยนะอ่าโอเคนะครับก็ได้ตัวซ้ำมาสองตัวนะครับโอเคไปกันต่อเลยนะโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกินไหมวะ <laughs> ตอนเช้าสองครั้งเลยเหรออ่าโอเคนะครับกดข้ามเลย
君のナイトになろう。
โคตรแย่เลยนะนะครับ สองพันสองร้อย ก็ประมาณอ่าเก้า step เนาะไปอ่าโอเคโอ้โหจริงจังวะนี่คือคุณแคร์เอาไปกับผมตู้ที่แล้วหรือเปล่าคุณเกม
エクレッタです。
โคตรแย่เลยอะท่านผู้ชมดูดิ
よろしくお願いいたします。
ตอนเช้ารัวๆเลยอ่ะโอเคนะครับได้อ่าตัวซ้ำมาสองตัวเหมือนเดิมนะครับอ่ะไปกันต่อเลยคุณเกมครับคุณแค้นอะไรผมหรือเปล่าครับ <laughs> ชิตท่านผู้ชมดูมันดิ <laughs> โคตรแย่เลยอ่ะอ่าโอเคครับเลยนะครับ
精一杯やります。
ไม่ได้จริงๆนี่คือแบบคือห่วยแตกมากอ่ะ <laughs> จริงๆนะครับโอเคไปกันต่อเลยฮะโอ้ <laughs> แย่มากเลยนะจริงๆเปิดมาปุ๊บเช้ารัวๆเลยดูดิแย่มากอ่ะโอเคเรือเหาะมาไหมอ่ากดข้ามเลยฮะโอ้ขอบคุณมากเลยเรือเหาะนี่คือแบบไม่โอ้โหจริงจังดิอ่าลุ้นกันดีกว่านะครับ
今から仲間になるはずです。
อันหนึ่ง หนึ่งแล้วนะครับ
お邪魔します。冒険の始まり。いっぱい頑張る。
อ่าสอง
私に任せろ。
โอ้ ชิดเรียบร้อย <laughs> อ่ากดข้ามเลยนะครับผมรู้ว่ามันไม่ได้แล้วเนี่ยดูดิ <laughs> โคตรแย่เลยนะครับอ่าโอเคเหลืออีกสาม step เนาะไปมันจับไม่ได้จริงๆเหรอครับคุณเกมครับโอ้โหท่านผู้ชม อ่ะ
何でも収穫してやら。
อันนี้คือมันเกลือจริงๆเลยนะ อ่ะ โอเคนะครับ ไปกันต่อ อ่ะ อีกสอง step สุดท้ายนะครับ ถ้าไม่ได้ก็แย่มากเลย จริงๆ โอ้โห เออเออ <laughs> เอ้ย ท่านผู้ชมครับ อ่า ตู้นี้เนี่ยผมอาจจะไม่มีรีวิวให้ดูนะครับ เพราะดูมันดีท่านผู้ชม มันไม่ออกตัวใหม่ให้ผมเลยอะ โคตรแย่เลยนะครับ อ่ะ โอเค step สุดท้ายแล้วนะ ไม่ออกก็ไม่รู้แล้วแหละ จริงๆนะ อืม โอเคอะ <laughs> ท่านผู้ชมดูดิ
かわいい子
คือ
いる？
อ่ะ step สุดท้ายจริงๆแล้วนะครับ ตามท่านผู้ชมไป โคตรแย่เลยอะ จริงๆนะ แย่แบบแย่มากอะ ให้ความหวังเนาะ แล้วก็จากไป นี่แหละครับ เกมนี้แหละ นะครับ ท่านผู้ชม ไม่ได้สักตัวนี้คือแบบคือแย่มากอะ เออ <laughs> โอ้ย ต้องเปิด step สุดท้ายถึงจะมา ซึ่งมันมาแค่ตัวเดียวเองอะท่านผู้ชมครับ ดูดิ <laughs> ยังเป็นสี สีแบบสีเทาอะ โคตรแย่เลย อ่ะ แค่นี้ได้ไหมอะ เมกาลูก้า อืม <laughs> ออกห้าดาวจริงด้วยว่ะ โคตรแย่เลย อ่ะ ซ้ำหนึ่งนะครับ
私が導きましょう。
俺がいればひゃくにん力。研究室ありますか？頑張っちゃうわよ。
精一杯やります。
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่าตัวสุดท้ายเนี่ยเราจะได้ตัวอะไรนะครับ
かわいい子いる？
คือเป็นตู้ที่เกลือที่สุดอะ จริงๆนะ
お任せでござる。
<laughs> ได้ฟางอีก โอเคนะครับ
末永くよろしくでござる。
ฮ่า <laughs> ฮ่า เออ ได้ฟางมานะครับหนึ่งตัวนะครับนะท่านผู้ชมนะฮะ
末永くよろしくでござる。
แย่มากเลย <laughs> แย่แบบแย่มากๆอ่ะท่านผู้ชม คือแบบถ้าเป็นตู้ก่อนๆจริงๆนะ คือมันจะได้เยอะกว่านี้นะ แต่เนี่ยได้แค่ตัวเดียวเองอะ อยากได้เมลาลูก้า แต่ได้ฟางก็ไม่รู้สิ <laughs> นะครับ ก็อืม
ねえな。
สงสัยตู้ที่แล้วคงได้แบบว่าได้ดีเกินไปมั้ง ก็เลยแบบ <laughs> จริงๆนะท่านผู้ชม คือแบบอะไรก็ไม่รู้นะ โอเคนะครับนะท่านผู้ชมก็คลิปนี้ก็ถือว่าเกลือแบบเกลือสุดๆเลยนะครับนะสำหรับ
お任せでござる。
ตู้นี้เนาะก็ถามว่าจะเปิดต่อไหมเดี๋ยวไปเปิดนอกรอบแหละนะครับนะท่านผู้ชมก็เอ่อเดี๋ยวไปหาเพชรเพิ่มก่อนนะครับนะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมี สองร้อยแปดสิบเอ็ด เม็ดนะครับ ซึ่งถ้าจะให้ผมเติมจริงๆ คือเกมนี้เนี่ยคือผมเติมไม่ได้นะ เพราะว่าคือผมใช้ไอ้นี่อ่ะใช้ wallet นะครับในการเติมนะครับไอ้ส่วนของเกมทางญี่ปุ่นของเขาเนี่ยมันจะใช้ wallet นะครับในการเติมไม่ได้เนาะนะครับ ซึ่งผมก็เซ็งๆนิดนึงแหละนะครับนะท่านผู้ชมก็ส่วนของตู้นี้นะครับก็ได้แค่ตัวเดียวนะครับ ก็คือได้ฟางนั่นเองนะครับ ได้น้องฟางนั่นเองนะครับ ก็ อืมว่าเกลือแบบเกลือมากๆเลยนะครับนะท่านผู้ชมซึ่งส่วนของคลิปนี้เนี่ยก็มีไว้เท่านี้เนาะนะครับก็อย่าลืมเนาะกดไลค์เนาะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับกดติดตามเนาะเพื่อติดตามครับการอัปเดตข่าวสารเนาะของเกมนี้ไว้ได้นะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับผม
研究室ありますか？